Give it to me like.
ทดลองไปคาเฟ่คนเดียวมาดูซิว่าจะรอดไหม จะได้รูปเยอะขนาดไหน แล้วก็จะทุรักทุเลขนาดไหน ไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็เริ่มต้นวันด้วยเวลาบ่ายสองครึ่งแล้วนะคะ ก็มาคิดได้เฮ้ยวันนี้ก็คือแบบไม่อยากให้เสียเวลาไปเปล่า ก็มาหาอะไรทำกันนะคะ ก็คือที่จริงวันนี้แผนก็คือต้องมีไปอบรมนะคะใบขับขี่นะคะ ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสี่โมงนะคะแล้วก็มีสอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คือตื่นสาย ไปไม่ทันค่ะ เขาเลยให้เลื่อนวันนะคะ ก็เลยแบบวันนี้ก็เลยว่างพอดีแล้วอยากไปหาอะไรทำกันค่ะ เริ่มต้นบ่ายสองไปไหนดีนะ ก็คือหาไว้เป็นสอง location นะคะ ก็คือทดลองแบบไปคาเฟ่คนเดียวกับขาตั้งกล้องหนึ่งตัวนะคะ มาดูกันว่าจะได้รูปประมาณไหนนะคะ ทดลองแบบถ้าเรามีชีวิต
โสดหรือว่าอยู่คนเดียว
เดี๋ยวเรามาทำผมก่อนนะคะ แบบรีบๆ อุ้ยมีแมวมองอุ้ยไปค่ะ มีแมวมองค่ะ เราเป็นขวัญใจมันหมูนะคะ ก็คือมีร้านหมูกระทะที่แบบโปรดปรานอยู่ก็คือที่จะใครที่จะเป็นเพื่อนใน ไอ จี ก็คือจะเห็นบ่อยนะคะ ชื่อร้านว่าหอจกหมูกระทะอยู่ตรงแยกการไฟฟ้า นี่ก็คือลุคที่ได้นะคะ เนี่ยรอนมันจะคล้ายๆประมาณนี้ที่พิมพ์ชอบแล้วก็คาดแว่นนิดหน่อยนะคะ ให้ดูแบบมีอะไรแต่ที่จริงก็คือไม่มีอะไรค่ะ นี่ก็จะเป็นลุคที่ได้ก็ไป ก็ประมาณนี้ เตรียมไปคาเฟ่กันเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าไปคนเดียวจะรอดไหมทุรักทุเลขนาดไหน จะได้รูปไหม ยังไงสิเออสภาพสภาพแบบบ้งมาก นี่ก็คือขาตั้งกล้องนะคะ หรือว่าเราจะแบบเอาไปถ่ายวิดีโอด้วย แล้วก็มีรีโมทแต่ตัวรีโมทเนี่ยค่ะ ไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่ามันเหมือนต้องใส่ถ่านหรืออะไรสักอย่าง แล้วก็ใช้เป็นขาตั้งกล้องเนี่ย แต่ดูสภาพคือไม่ได้เลยคือเก็บไว้ นี่เราก็แอบไปใส่สร้อยมาแบบให้มันดูมีอะไร ไปกันดีกว่า ไม่ได้ออกสักทีอากาศร้อนมาก ค่ะ เราก็อยู่บนรถแล้ว เดี๋ยวเราจะออกเดินทางนี่ไปคนเดียวจริงๆ ออกเดินทางกันนะคะ ก็คืออากาศร้อนมากในเวลาบ่ายสามค่ะ นี่บ่ายสาม บ่ายสามนะคะ ก็คืออากาศก็คือแผดเผามาก เดี๋ยวเราจะขับรถไปถึงที่ร้านแรกน่าจะเป็นร้านชื่อพรหรืออะไรสักอย่าง เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะคะ ซึ่งจะเป็นคาเฟ่อะค่ะ อยู่ในซอยบ้าน แต่ว่ามันก็ไม่ไกลมากก็เลยแบบเออเป็นแบบเริ่มต้นในการไปคาเฟ่คนเดียว ดีไหมเออลองดูเป็นแบบ challenge ในเวลาที่แบบเออต้องไปถ่ายรูปไปทำคอนเทนต์ไปนั่งกิน ชาอะไรอย่างเงี้ยนั่งกินขนมค่ะเวลาแบบเอออยากทำตามที่แบบไม่ต้องรอใครอะค่ะทำตามแบบใจตัวเองอยากไปไหนก็ไปแบบลองใช้ชีวิตแบบนี้นะคะ ดูอาจจะสนุกไปอีกแบบก็ได้ เนาะเดี๋ยวเราไปกันในคาเฟ่แรกเดี๋ยวเจอกันนะคะ เราก็มาถึงแล้วนะคะกับคาเฟ่แรกนะคะ ก็คือชื่อว่า Wansuk Cafe นั่นเองนะคะ ก็เป็นคาเฟ่แบบในละแวกบ้านนะคะ คาเฟ่ที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าคาเฟ่จะประมาณไหน ถ่ายรูปยังไงดีนะถึงจะแบบได้ภาพที่สวยนี่นะคะ ก็คือคาเฟ่ Wansuk ของเขาก็จะเป็นร้านขายต้นไม้ด้วยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราลงไปดูกันเลย ก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นคาเฟ่ที่หนึ่งที่เรามา อืม ก็คือแบบ เออ การไปเที่ยวคนเดียวมันก็ลำบากเนาะ เวลาจะถ่ายรูปแบบทั้งตัวอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลา สี่โมงยี่สิบสาม พระอาทิตย์กำลังจะตกดินในเวลาประมาณ ห้าหกโมงนะคะ ก็เห็นรูปทางร้านก็คือดูสวยดี เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะถ่ายรูป เสร็จสิ้นภารกิจนะคะ เพราะว่าแบตหมดได้รูปก็ไม่มากไม่น้อย เพราะว่ามาคนเดียวอ่ะ มันแอบยากมากที่จะแบบถ่ายรูปในมุมที่แบบเห็นตัวเองทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บวกกับร้านนะคะ ก็คือไม่ได้ใหญ่มาก มุมถ่ายรูปก็เล็กๆน้อยๆนะคะ เราก็แบบหามุมที่น่ารักน่ารักมาได้ประมาณนึง แต่ว่าก็จะมีมุมไฮไลท์ที่อยู่ตรงข้างนอกอะค่ะ ก็จะมีคนนั่งอยู่ซึ่งก็ถ่ายได้แค่วิวนะคะ แล้วก็เราก็จะกลับแล้ว เพราะว่าแบตเราจะหมดเนาะ แล้วก็เวลาห้าโมงสามสิบห้าแล้วก็เดี๋ยวกลับกัน เป็นการเที่ยวคนเดียว คาเฟ่คนเดียวในฉบับของตัวเองนะคะ
Wow.
ล็อกรถก่อน เป็นการเที่ยวคนเดียวในฉบับของตัวเองก็คือแบบทุลักทุเลเนาะครั้งแรกอะเนาะอืม แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แบบทริปแบบไม่ต้องรอใครปล่อยใจก็คืออยากไปไหนก็ไปเนาะ แต่ก็คือช่วงนี้น้ำมันแพงก็คือไปไหนมากไม่ได้อยู่ดี ค่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไว้ครั้งหน้าจะเป็นแบบคลิปอะไรหรือให้ทำคอนเทนต์อะไรอะคอมเมนต์ได้นะ เดี๋ยวจะเริ่มกลับมาทำ YouTube แล้ว เย้ เพิ่มความสดใสให้ตัวเอง มาเริ่มเริ่มเริ่มไปก้า บ๊ายบาย